สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของยานยนต์ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในระบบจรวดที่กำลังได้รับการจับตามองอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ DTI-1G Rocket Missile ที่ถูกพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ DTI โดยจรวดรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมอาวุธในประเทศไทยที่สามารถสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีที่ทัดเทียมกับต่างประเทศได้อย่างภาคภูมิใจ DTI-1G Rocket Missile เป็นจรวดที่ถูกออกแบบมาเพื่อการยิงระยะไกลและมีความแม่นยำสูง ระบบการควบคุมและการนำวิถีได้รับการพัฒนาจากพื้นฐานของรุ่น DTI-1 แต่มีการต่อยอดให้มีความก้าวหน้าและทันสมัยมากยิ่งขึ้น จุดเด่นหลักของมันคือความสามารถในการยิงได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่สามารถครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับอาวุธในระดับเดียวกันของประเทศอื่น จรวดรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีศักยภาพสูงและคุ้มค่าต่อการใช้งานในเชิงยุทธศาสตร์ โครงสร้างของ DTI-1G มีการออกแบบอย่างพิถีพิถันตัวจรวดถูกสร้างจากวัสดุที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา เพื่อให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากและยังคงรักษาความคล่องตัวในการยิง จุดที่น่าสนใจคือการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบจรวดเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งทำให้สามารถใช้งานได้ง่ายการบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนและมีความพร้อมใช้งานในระยะเวลาอันสั้น ด้านระบบการนำวิถี DTI-1G มาพร้อมกับเทคโนโลยีการควบคุมที่ผสมผสานทั้งระบบ GPS และระบบนำวิถีเฉลยทำให้การโจมตีเป้าหมายมีความแม่นยำสูง แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ จรวดรุ่นนี้ยังคงสามารถรักษาความแม่นยำในระดับสูงได้ ข้อดีของระบบนี้คือสามารถตอบสนองต่อความต้องการในสนามรบยุคใหม่ที่ความแม่นยำเป็นหัวใจสำคัญ เมื่อพูดถึงสมรรถนะด้านอำนาจทำลายล้าง หัวรบของ DTI-1G ถูกออกแบบให้รองรับหัวรบหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงหรือหัวรบแบบกระจายตัว เพื่อให้สามารถปรับใช้ตามลักษณะของเป้าหมายและภารกิจที่แตกต่างกันได้ หัวรบแรงระเบิดสูงสามารถใช้โจมตีเป้าหมายโครงสร้างแข็งแรง เช่นบังเกอร์หรือสิ่งปลูกสร้างทางทหาร ขณะที่หัวรบแบบกระจายตัวสามารถใช้เพื่อสร้างความเสียหายต่อกำลังพลหรือยานพาหนะในพื้นที่กว้าง หนึ่งในจุดเด่นอีกอย่างของ DTI-1G คือระบบยิงที่ได้รับการออกแบบให้ทันสมัย รถยิงเคลื่อนที่ที่ใช้เป็นฐานยิงสามารถบรรทุกจรวดได้หลายลูกและสามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การปฏิบัติการมีความยืดหยุ่นสูง ไม่ว่าจะเป็นการยิงโจมตีแบบฉับพลันหรือการโจมตีเชิงกลยุทธ์ในพื้นที่ห่างไกล ระบบยังสามารถรองรับการยิงเป็นชุดเพื่อสร้างพลังการทำลายล้างต่อเนื่องและกดดันศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนา DTI-1G ถือว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทยไปอีกขั้น เนื่องจากก่อนหน้านี้การใช้งานระบบอาวุธประเภทนี้ต้องอาศัยการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีทั้งต้นทุนสูงและข้อจำกัดด้านการพึ่งพา แต่เมื่อไทยสามารถพัฒนาขึ้นได้เองก็หมายถึงความมั่นคงในระยะยาวและการเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น นอกจากนี้การพัฒนาจรวดรุ่นนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศไทยได้เข้ามามีบทบาทในตลาดอาวุธระดับสากล เพราะเมื่อสามารถพิสูจน์ได้ถึงประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือ DTI-1G อาจกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้และความร่วมมือทางทหารกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคและระดับโลก การมีระบบจรวดที่พัฒนาได้เองจึงไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความมั่นคง แต่ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจไปพร้อมกัน เมื่อเรามองไปที่อนาคตความเป็นไปได้ในการพัฒนา DTI-1G ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นยังมีอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระยะยิงการปรับปรุงความแม่นยำให้สูงยิ่งขึ้น การเพิ่มระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณที่ซับซ้อน หรือแม้แต่การออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบอัจฉริยะที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริง DTI-1G จะก้าวไปอีกระดับและกลายเป็นหนึ่งในจรวดที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการเปรียบเทียบ DTI-1G กับระบบจรวดจากต่างประเทศเช่นจีน รัสเซีย หรือสหรัฐอเมริกาแม้ว่า DTI-1G อาจยังไม่ถึงระดับเดียวกับระบบจรวดขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีระยะยิงนับพันกิโลเมตร แต่สำหรับความต้องการของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว DTI-1G ถือว่ามีประสิทธิภาพเกินพอที่จะป้องกันประเทศและสร้างสมดุลทางทหารในภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นการแสดงศักยภาพว่าไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้ด้วยตัวเอง เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงในสนามรบ ความสำคัญของจรวดรุ่นนี้คือความสามารถในการสร้างความได้เปรียบด้านยุทธวิธี เช่นการโจมตีลึกเข้าไปในเขตของศัตรูโดยไม่ต้องเสี่ยงกับการส่งกองกำลังเข้าไปใกล้ หรือการสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้าม เนื่องจากการที่รู้ว่ามีระบบจรวดที่สามารถยิงได้ไกลและแม่นยำ ย่อมทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องระมัดระวังและจำกัดการเคลื่อนไหวของตนเอง สิ่งนี้จึงช่วยสร้างสมดุลของพลังและเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องปราม อีกแง่มุมที่ไม่ควรมองข้ามคือการพัฒนาบุคลากรและองค์ความรู้ในประเทศ การสร้างจรวดอย่าง DTI-1G ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่การประกอบชิ้นส่วน แต่ยังต้องอาศัยองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม จรวดศาสตร์ระบบควบคุมและวัสดุศาสตร์สิ่งเหล่านี้เมื่อถูกสะสมและถ่ายทอดต่อไปจะกลายเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตทั้งด้านการทหารและพลเรือน ใน ภาพรวมแล้ว DTI-1G Rocket Missile คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในเส้นทางการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการคิดค้น ออกแบบและผลิตสิ่งที่มีความซับซ้อนสูงได้เองภายในประเทศ สมรรถนะที่ครอบคลุมทั้งระยะยิง ความแม่นยำและพลังทำลายล้างทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังและเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองในด้านความมั่นคง หากเรามองไปในอนาคตเราอาจได้เห็น DTI-1G ถูกนำมาต่อยอดพัฒนาเป็นรุ่นใหม่ๆที่มีขีดความสามารถสูงขึ้นและอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสร้างเครือข่ายป้องกันประเทศที่ครบวงจรในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วและแม่นยำ และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ DTI-1G Rocket Missile ปี 2025 ที่เราได้พาทุกคน